ผิวดูกระจ่างใสใน 123 โลชั่นมิสทีน ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ว้าว Mr.
อันนี้คือห้อง Mr. Josh นะครับ
JOSH Room นี่เป็นห้องที่เต็มตลอดทั้งปีนะคะ นี่แบบว่าแอบแทรกให้เลยให้รายการ WOW WHANWHAN เราได้มาชมกัน โอ้โห น่ารักจังเลย
คือห้องนี้เป็นหนึ่งห้อง เดียวที่เราตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อให้มันเป็นแค่ห้องเดียว
มันต้องมีห้องเดียวประหนึ่งเป็นแบบเป็นเพนท์เฮาส์เป็น
บนตึกนี้ต้องมีห้องเดียว เป็นเหมือนมันบางครั้งความสุขเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการรอคอยนิดนึง นะครับ
เพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งเห็นคุณค่าแล้วมันจะยิ่งมีความฟินเมื่อได้มา
ให้คุณค่าความสุข ใช่ครับ อันนี้คือ
แบบว่ารับประสบการณ์นั้นในการมาที่ห้องนี้
ครับ มัน เป็นความตั้งใจของเราที่ตั้งใจให้มีแค่ห้องเดียวนะครับแล้วก็เราก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาพักห้องนี้เนี่ยเอาความสุขกลับออกไปความคลาสสิกของที่นี่ก็อีกอันนึงก็เมื่อกี้ถ้าได้ยินเสียงไก่
ค่ะ ใช่ ได้ยินเสียงไก่ขันรู้สึกเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนอยู่กับธรรมชาติ
มัน อย่าลื มว่าวันนี้ Mr. Josh เนี่ยเข้ามาอยู่ในแหล่งที่เป็น residential นะครับเราใช้อาคารเก่าทั้งหมด
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เพิ่มหรือว่าไม่ได้รบกวน resident ที่อยู่รอบๆแถวนี้เลยนะครับ
อื ม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราปล่อยให้มันเป็นไปตามในสิ่งที่มันเคยมี เราเคยมีลูกค้าก็ถามเรามากมายเหมือนกันว่าเขารำคาญมากในเสียงไก่
ค่ะ อืมแต่
แต่ว่ามันก็
มันคือธรรมชาติใช
คือธรรมชาตินะครับ จะไปห้ามไก่ขันห้ามหมาเห่าเราไม่ได้ถูกไหม
่ มันก็ไม่ได้ใช่ห้องอื่นๆล่ะคะดีไซน์ต่างกันไหมเอ่ย
ครับ ห้องอื่น ความแตกต่างก็คือสีสันของห้องนะครับแล้วก็เรามีลักษณะห้องอยู่อีก3แบบก็คือห้อง
อืม
superior ที่เป็นเตียงคู่นะครับก็อาจจะเป็นเพื่อนไม่อยากนอนแล้วเตียงขยับขยับด้วยกัน
ค่ะ <laughs>
ก็จะนอนห้องนั้นแล้วก็จะมีเตียงห้องที่เป็น
ค่ะ
deluxe ที่เป็นห้อง
ค่ะ
king size
อืม
แล้วก็จะเป็นห้อง family ที่มี bunk bed ห้องเนี้ยสนุกเพราะว่าเพื่อนจะนอนด้วยกันได้4คน
มี เรียกได้ว่ามีความไลฟ์สไตล์อย่างสมบูรณ์แบบแต่เข้าใจเลยว่าเหมือนเรายกเอาแบบ community mall แต่มี
ครับ
residence อยู่ด้วยทำให้เรารู้สึกแบบว่า
ครับ
complete all in one เลยนะคะสมกับเป็น
ครับ
lifestyle hotel จริงๆนะคะสำหรับ Josh Hotel แห่งนี้งั้นสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณอั๋นฝากถึงคุณผู้ชมใครก็ตามที่อยากจะแวะมาชิลที่
ครับ
Josh Hotel หรือว่าอยากจะมาพักที่นี่ค่ะ
ครับ โรงแรม JOSH Hotel เนี่ยมีความเป็น lifestyle hotel ที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับวันนี้สถานที่ตั้งของเราที่อยู่ที่อารีเนี่ยมันตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็จริงๆผู้สูงอายุแถวนี้ก็มาทานอาหารกันเยอะนะครับก็ยังไงยินดีต้อนรับที่โจชทุกตลอดทุกเมื่อนะครับ
ค่ะโหวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอั๋นมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ WHANWHAN มากนะครับ
ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับอีกหนึ่งฮีโร่ของคนไทย กับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพอีกสักครู่เดียวค่ะ